มะเร็งผิวหนังเนี่ยมันมีกี่แบบแล้วมันต่างกันยังไงคะ
มะเร็งผิวหนังเนี่ยมีทั้งหมด 4 ระยะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยมะเร็งผิวหนังไม่ทำให้คุณตายหรอกชิลๆก็จริงถ้ามันระยะแรกๆที่คุณไปเจอแล้วคุณสามารถตัดแบบเกลี้ยงเคลียร์ให้มันออกได้
ตัดออกแบบ อืม อืม
แต่ถ้าไปถึงระยะที่ 4 แล้ว มันกระจายไปถึงอวัยวะอื่นนะ มันไปถึงกระดูก
อืม อืม
ปอด ตับ สมอง คือมะเร็งผิวหนังต้องบอกก่อนเลยว่า 1 ไม่มีอาการมาเตือนนะ คือเราเป็นโดยเราไม่รู้ตัวไง มะเร็งผิวหนังจริงๆอ่ะเราแบ่งทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน อย่างแรกเราเรียกว่า basal cell carcinoma นะครับ ชนิด basal อันที่ 2 เรียกว่า squamous cell carcinoma อย่างที่ 3 ก็เป็นอย่างที่รุนแรงมากที่สุด เป็นที่สามารถ แพร่กระจายไปร่างกายของเราได้ เราเรียกว่าเมลาโนมา คุณลองสังเกตว่า เอ้ย คุณมีแผลเรื้อรัง หรือคุณมีไฝ มีปานที่มัน1ขนาดมันเริ่มใหญ่มากกว่าเดิม อยู่ดีก็ใหญ่มากกว่าเดิม สีเริ่มเปลี่ยน
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ขอบของปานหรือของไฝมันแบบ เฮ้ย มันรูปร่างมันเปลี่ยน รีบไปหาหมอดูว่า
อืม
เอ๊ะ มันเข้าข่ายการเรื่องของการเป็นมะเร็งหรือยังเลย 5 สามารถเลเซอร์ออกได้
อืม
ผ่าออกได้ก็ผ่าไปเลยครับ
อืม